สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เช้านี้ครับกับการรีวิวส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอุดรนะครับ มาพักที่โรงแรมที่อุดรนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีนัดส่งมอบรถลูกค้าที่สนามบินอุดรนะครับ ก็เรามาลองดูกันเลยครับ ด้านหน้านี้เราเอาเจ้าอะไรมารีวิว ก็คือเป็นเจ้าตัว Ford Everest Sport นะครับ เอามาใส่ชุดตกแต่งครับ ตรงนี้เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เราใช้เป็นตัวกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำด้านเป็นของทรงแรปเตอร์นะครับ กระจังหน้านะครับ แล้วก็อะคริลิกฝากระโปรงเนี่ยมันมากับตัวรถอยู่แล้วในตัวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวชุดครอบทั้งหมดทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าไฟท้ายกันรอยมือจับครอบมือจับครอบแก้มครอบกระจกเนี่ยเราใช้เป็นดำด้านทั้งหมด ครอบทับดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็กันชนหน้ายังเป็นดำเงาจากโรงงานอยู่ แล้วก็คิ้วล้อเป็นสามนิ้วนะครับ ตรงนี้เราเสริมความหล่อของรถคันนี้เข้าไปก็คือว่าเราใส่เป็นตัวยางเห็นไหมครับ เป็นยาง บี เอฟ นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับทำให้รถดูมีมิติสูงขึ้นและยางอิ่มขึ้น เพราะว่าแก้มเนี่ยครับตัวตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำอยู่แล้วทำให้รถดูดุขึ้นเลยครับ พอใส่เป็นตัวยาง บี เอฟ เข้าไปนะครับ ตรงนี้ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ วันนี้เช้านี้อากาศดีมากเลยครับ เหมือนฝนจะตกนี่ครับ แล้วก็คันนี้ใส่ท่อ เอช เค เอส นะครับ ทั้งเส้นนะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาท่อ เอช เค เอส เนี่ยมันมาจากตรงไหน คือความยาวเนี่ยครับ มันจะมาถึงตรงท่อพักด้านหน้าเลย เป็นเส้นยาวเลยนะครับ ต่อมาจากแคทแคทอีกทีหนึ่งครับ ไม่ได้มีเฉพาะปลายนะครับ แล้วก็แรปหลังคาครึ่งคันนะครับ ตรงนี้ใส่เสาฉลาม เปลี่ยนเปลี่ยนจากเสาเดิมเป็นเสาฉลาม นี่ครับ แล้วก็ตัวคาดหลังแบบมีไฟ กันรอยฝาท้าย ชุดครอบฝาถังน้ำมัน นี่ครับ ลองดูครับ แต่งไม่เยอะนะครับ ใส่รายละเอียดลงไปในชุดแต่งต่างๆ ทำให้รถดูดีขึ้นมา ล้อแม็กก็ใส่เป็นตัวล้อแม็กเดิม แต่เราใส่ยางเข้าไป ก็ทำให้รถดูดุดูมีมิติขึ้นนะครับ รอบๆ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Ford Everest Titanium Sport นะครับ พื้นฐานของมัน มันมาจากตัวไหนก็คือว่าตัว Everest เนี่ย หลักๆแล้วมันจะมีตัวเทรนคือตัวเริ่มต้นราคา หนึ่งสองเก้าเก้า แล้วก็จะมีตัวไทเทเนียม ตัวเนี้ยมันราคา หนึ่ง หนึ่งสี่สามเก้า ตัวสปอร์ตเนี่ยก็ขยับขึ้นมาแทรกระหว่างตัวไทเทเนียมกับตัวพลัสก็จะเป็นราคา หนึ่งสี่หกเก้า เอาตัวเอาตัวไทเทเนียมครับมาปรับเปลี่ยนออปชั่นก็คือว่าเอามาใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วก็ชุดแต่งเป็นรมดำบางจุดนะครับ แล้วก็ภายในที่เย็บด้วยตะเข็บด้ายสีน้ำเงิน แล้วก็เติบตกแต่งด้วยคอนโซล คอนโซลที่ดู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 ดีขึ้นในแนวออกแนวสปอร์ตนะครับอ่าผมเอาให้ดู มันเลยทำให้รถสปอร์ตได้รับความนิยม เนี่ยครับ เขาจะทำคอนโซลเป็นสี hydrographic เนี่ยคล้ายๆกับตัวท็อปเลย ให้ดูหรูขึ้น ตรงเนี้ยทำให้ได้รับความนิยมนะครับ ในตัวสปอร์ตเลยขายดี แล้วก็จะเป็นตัว plus หนึ่งห้าเก้าเก้า แล้วก็เป็นตัว Bi-Turbo คือ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ถ้าเกิดเป็นตัวสี Deep Crystal Blue หรือตัวสีขาวเบาะน้ำตาลเนี่ยจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็นเบาะคอนยักกับสี Deep Crystal Blue มี Deep Crystal Blue เนี่ยมี สอง รุ่น ก็คือมีทั้งรุ่น Bi-Turbo แล้วก็รุ่น Plus นะครับ หลักๆประมาณนี้ อันนี้เราใส่เป็นผ้ายาง เดี๋ยวผมดูผ้ายางก่อน ผ้ายางเป็นผ้ายางเบิกศูนย์นะครับ เป็นผ้ายาง performance ของโรงงานนะครับ เห็นคำว่า Everest เห็นไหมครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถลูกค้าที่จังหวัดอุดรนะครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับของเดิม ของเดิมทั้งหมดที่เรามีให้คืนลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย เดี๋ยวกล้องหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งให้กับลูกค้าด้านหน้า หลักๆประมาณนี้ อ่า นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัด ชุดแต่งผมมีบริการจัดให้ฟรีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ตรงนี้นะครับ แคมเปญดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคมเปญส่วนลดยังไงลองดูครับ ว่าชอบแบบไหนเลือกแบบไหนครับ เรามี budget ให้บริหารตรงนี้นะครับ ลองดูครับ หลักๆประมาณนี้ครับ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปสนามบินกันต่อ อยู่ห่างจากสนาม โรงแรมนี้อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ ประมาณมาห้ากิโล น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถึงแล้วครับ ก็จะส่งมอบให้กับลูกค้า ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ที่อยู่จังหวัดอื่นก็สามารถซื้อได้นะครับ เหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ อ่า ไว้ใจให้เราดูแลนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ นะครับ อ่า ชอบยังไงพูดคุยกันเข้ามาครับ โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ ตรงนี้ ขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ หลักๆประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามารีวิวกันต่อครับผม สวัสดีครับ